ครับขอสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆครับ ผมทิดโป้คนบึงเนียมครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำนะครับเนาะน้ำแจ้งครับ น้ำจากแม่น้ำพองครับได้ล้นขึ้นมานะครับเนาะ ท่วมหมู่บ้านบ้านบึงเนียมครับตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละครับผม จุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือสนามฟุตบอลนะครับ ประจำหมู่บ้านครับ ครับถ้าพี่น้องเราเห็นเป็นหัวเป็นนั่นก็จะแม่นแม่น้ำใหญ่นะครับเนาะ มองไปไกลๆครับ นั่นแหละครับน้ำก็จะล้นฟังแล้วครับตอนนี้ก็ไหลเข้ามาน้ำทอน้ำหมู่บ้าน ครับในหมู่บ้าน ครับผมก็สิพาพี่น้องย่างมึงแถวๆหน้าบ้านเจ้าของนี่แหละครับนี่ครับ นี่คือเส้นทางจากถนนนะครับเนาะถนนใหญ่เข้ามาในหมู่บ้านครับ น้ำก็ท่วมหนทางครับ สัญจรไปมาลำบากครับตอนนี้ ครับสัญจรไปมาลำบากชาวบ้านเขาเจ้าก็นี่ครับ เอากระสอบทรายนะครับเนาะ ครับมาเลี้ยงไว้ครับนี่ เลี้ยงไว้ครับ ย่าน ย่านน้ำไหลเข้าไปในบ้านในเฮือนเนาะครับเนาะ ครับถ้ามี ครับถ้ามีหยังคืบหน้านะครับเนาะก็ผมก็ที่ ถ่ายคลิป มาให้พี่ให้น้องครับ ได้รับทราบนะครับถ้าสมมติว่าน้ำมันจะขึ้นมาหลายกว่านี้นะครับเขาก็ สิเบิ่งนำกันครับเบิ่งนำกันว่า น้ำปีนี้จะขึ้นมาระระดับใดเนาะครับเนาะ ครับ ผมทิดโป้คนบึงเนียมก็ ขอจบคลิปนะครับเนาะ พาพี่น้องย่างเมือง น้ำแจ้งนะครับแถวหน้าบ้านเจ้าของ <laughs> ไว้เที่ยงสัปนี้นะครับ ครับขอสวัสดีครับผมครับ